รื่องของกนง.นะฮะอันนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราไป คุยกราฟกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับกนง.เมื่อวานอาจารย์แมนรายงานไปแล้วนะครับขอพูดอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะก็ตามคาดนะครับคือคงอัตราดอกเบี้ยนะครับแบงก์ก็ขึ้นมาเลยนะครับนะก็วันนี้ที่จะบอกเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะเรื่องของแบงก์เนี่ยแหละนะครับพอกนง.เนี่ยเขาคงอัตราดอกเบี้ยโอ้โห BBL ต่างๆอะไรพวกนี้เริ่มมานะแต่ตัวที่นำตลาดของกลุ่มแบงก์เนี่ยนะครับก็คือ K-Bank นะครับ K-Bank นะครับแล้วจำได้ไหมที่เราผมไลฟ์เรื่องของงบ K-Bank ไปเนี่ยนะครับ งบ K-Bank เป็นงบที่ดีที่สุด ในแบงก์ทุกตัวตอนนี้เท่าที่เห็นในงบไตรมาส 4 ที่ออกมานะครับนะเพราะออกมาหมดแล้วเนี่ยคือแบงก์ K-Bank เนี่ยเป็นแบงก์ที่ ตั้งสำรองน้อยละนะครับตัว bottom line เลยปูดกลับขึ้นมานะครับตอนนี้ก็เลยโอ้เป็นขาขึ้นแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับแล้วก็อยากจะบอกเลยด้วยว่ากลยุทธ์นะครับนะที่ อยู่ในช่วงของ ภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวแบบนี้นะครับจะเหมาะมากกับการที่ว่าคุณจะ เรียกว่าอะไรลงทุนในกลุ่มแบงค์นะครับอันนี้คือเป็นกรณีศึกษาเลยนะครับที่อาจารย์พัฒน์เคยเอาเข้ามาเนาะที่จะเป็นตัว cycle ของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะครับพอหลังจาก recession เสร็จเนี่ยนะครับ กลุ่มที่จะฟื้นตัวตามเศรษฐกิจได้เนี่ยแน่นอนครับจะเป็นแบงค์นะครับแล้วก็ตัวแบงค์ที่ต้องบอกว่านำตลาดเลยนะครับเพื่อนๆสังเกตกราฟได้ K-Bank ตอนนี้แนวต้านอยู่ที่ 150.5 นะครับตามฟิโบนัชชีนะอันนี้โอ้โหเฮ้ยนี่มันจะเป็น wave 3หรือเปล่าน่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับตัว K-Bank เองนะครับเดี๋ยวเราให้ เฮียบอทเรานะน้องบอทเรานะครับดูกันนิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตเรื่องตัวน้องบอทสแกนหุ้นด้วยนะครับ ดูชาร์ตเรื่องของตัว BBL กันนิดนึงนะครับนะ ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับK-Bank เนาะ นะครับ วันนี้ผมพูดเร็วไปไหมนะครับฟังกันทันไหมฮะรู้สึกตัวเองพูดเร็วยังไงไม่รู้นะฮะนะครับ ถ้าน้ำมันขึ้นเซ็ตน่าจะขึ้น 1,800 แห่ <laughs> แต่มันผลักดันแน่ๆนะครับผลักดันแน่ๆนะครับคุณยศมนบอกว่า BOL เนอนี่ BOL นี่ของเด็ดนะฮะK-Bank นะครับ ตัวบอทของเรานะเป็นเทรนเขียวมาเลยนะครับโอ้โหนี่ถ้าใครใช้เนี่ยต้องทันตั้งแต่วันที่21นะครับมกราแถวราคาประมาณสัก124นะครับตอนนี้135นะครับก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนี่สัญญาณ confirm นะครับตอนนี้แนวต้านสั้นๆนะครับบอร์ดมองนะ138แล้วก็146นะครับแต่ถ้า ตัวที่เป็นตีจาก Fibo ตาม ราคาอดีตเนี่ยนะครับจะให้ที่150นะ spread ค่อนข้างกว้างนะครับอาจจะใช้บอทดีกว่านะ138ก่อนแล้วก็146นะครับ จะดูเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างใกล้กันนิดนึงเนาะนะครับ ก็ ขอบคุณลูกบอทมากนะครับที่ช่วยตีนะฮะ <laughs> นะครับแม่ค่อนข้างอวยเนาะ <laughs> นะครับ โอเค ต่อนะครับเรามาดู ตัวอื่นๆแบงก์อื่นๆกันบ้างSCB นะครับเป็นอย่างไรนะครับSCB นะครับก็มีลักษณะคล้ายๆกับ KBank เหมือนกันนะครับก็เริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับฟื้นตัวกลับขึ้นมาเนาะนะครับอ่ะตีฟิโบ ดูนะครับ โอเคนะก็คล้ายๆกันนะครับต้าน112.5นะครับให้บอทดีกว่าเนาะนะครับ ถามว่ามีคำถามเนาะ ว่าเข้าทันหรือเปล่านะคือถ้าเป็น ภาพใหญ่ๆภาพยาวๆเนี่ยนะครับคือยังไงแบงค์เนี่ยถ้าเศรษฐกิจฟื้นเนี่ยเขาก็ฟื้นเช่นกันนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะ drop เลยนอกจากเศรษฐกิจมันมีปัญหาจริงๆนะครับนอกจากเศรษฐกิจมีปัญหาเนาะเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นสายเทคนิคเนี่ยคุณก็อาจจะรอดูแนวรับที่มันดีๆนะครับน่าจะเข้าได้ทันแน่นอนนะครับเนาะกับการ ธีมที่มันจะเติบโตตามภาวะเศรษฐกิจนะครับ ตัว SCB นะครับแนวต้านอยู่ที่ 99.45 เนาะนะครับเนาะแล้วก็ 103.25 นะครับแนวรับเนี่ยนะครับถ้าลึกๆเลยก็ 93.35 เนาะนะครับลองปัดเศษกันดูนะครับ ก็อาจจะรอแต่ตลาดมันก็ drop ลงไปแล้วนะแต่แบงค์ไม่ลงนะแบงค์ไม่ลงนะนี่คืออาการแปลกๆของ หุ้นแกร่งกว่าตลาดนะครับนะ เป็นลักษณะหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้เป็นลักษณะ ทั้งหมดนะครับนะเป็นเพียงลักษณะหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม ตัวเนี้ยถ้าใครมองออกเนี่ยต้องบอกว่า อย่าพึ่งนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเฮ้ยมันเป็นหุ้น อ่อนกว่าตลาดถ้าเทียบกับไม่ได้อ่อนอาจจะไม่อ่อนกว่าตลาด อ่อนกว่า SCB แล้วก็ KBank นะฮะนะสำหรับ BBL เนาะนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับตอนนี้ติดแนวต้านที่120.5 นะครับเนาะนะครับเอ้ยเดี๋ยวกันนะผ่านแล้วผ่านโทษทีนะครับวันนี้ปิด 120.5 ผ่านที่ 119.6 ขึ้นมาเนาะแนวต้านถัดไปก็คืออดีตตรงนี้เลยนะครับ127นะครับนะตัวเลขกลมๆนะครับก็เป็นการแค่ฟื้นตัวนะครับกลับตัวนะครับแต่ยังไม่ได้เป็น up trend นะครับเพราะว่ายังไม่สามารถ ทำ high ขึ้นไปทดสอบแถวๆ 127.5 นะครับ127แล้วกันนะครับตัวเลขกลมๆนะครับFN รอบใหม่จะวิ่งแรงเกิน2บาทไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับ อ่ะก็ ใครสายแบงค์นะครับใครสายเล่นหุ้นใหญ่นะครับก็ดูกลุ่มพวกนี้นะครับนะฮะขอพูดแบงค์ใหญ่แล้วกันนะพูดแบงค์เล็กก็ ไปดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะนะอ่ะดู KKP ให้หน่อยแล้วกันเนาะเห็นหลายโบกเชียร์นะครับว่าปันผลเขาจิ๊ดจ๊าดนะครับก็พวกนี้จะค่อนข้างแข็งอยู่แล้วนะครับเนาะค่อนข้างแข็งมากๆเลยนะครับเนาะแนวต้านก็ 57.75 นะครับสำหรับตัว KKP นะครับแนวรับอยู่ที่ใกล้ๆตรงนี้เลย 55.40 นะครับ นะฮะอีกตัวหนึ่ง Tisco นะครับTisco ก็คล้ายๆกันนะครับยกตัวขึ้นไปเนาะนะครับแล้วก็ไป sideway อยู่ด้านบนนะครับเนาะนะฮะนะครับก็ตรงนี้พักตัวอยู่ที่แนวรับพอดีเลยนะครับจุดที่เคยเบรกมานะ 35.75 นะครับถ้ายืนได้นะครับก็ทดสอบนู่นเลย101นะครับโอ้โห ต้องบอกว่าค่อนข้างแรงนะครับ ช่วงนี้ แบงก์ต่างๆเนี่ยเขาจะใช้กลยุทธ์ในลักษณะที่ว่า เขาเก็บดอกเบี้ยอะไรไม่ค่อยได้ใช่ป่ะเขาก็จะเน้นในเรื่องของค่าฟรีต่างๆนะเพื่อนๆเราจะเห็นว่าเขาจะมีขายกองทุนขายประกันนู่นนี่นั่นอ่ะเขาจะเน้นเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะ ก็ ต้องบอกว่ายังไม่ฟื้นเต็มที่ในเชิงธุรกิจนะครับถ้าจะฟื้นเต็มที่จริงเนี่ยนะพวกดอกเบี้ยเนี่ยมันจะต้องเป็นเริ่มที่จะขึ้นด้วยนะครับ